สวัสดีค่ะพบกับปิงจิดาภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและวันนี้ปิงพาทุกคนมาที่โครงการหมู่บ้านบ้านพฤกษา112 นะคะซึ่งอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนั่นเองค่ะและโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงหรือสวนสาธารณะสวนหย่อมภายในโครงการค่ะและบ้านที่ปิงพามาหลังนี้นะคะเป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 17.7 ตารางวาค่ะบ้านเลขที่ 50/11 ค่ะเดี๋ยวปิ๊งจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะและภายในบริเวณตัวบ้านนะคะก็สามารถจอดรถได้1คันค่ะและเข้ามาภายในบ้านนะคะสิ่งแรกที่จะเจอก็คือห้องโถงอย่างนี้เลยค่ะห้องโถงมีขนาดกว้างมากค่ะสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยและสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะส่วนถัดมาจากบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยและถัดไปก็จะเป็นประตูที่เปิดไปเจอห้องครัวค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่ติดอยู่กับทางเข้าห้องน้ำของบริเวณชั้น1ค่ะโดยบริเวณนี้นะคะสามารถทำเป็นห้องซักผ้าได้หรือว่าจะเป็นที่วางเครื่องซักผ้านะคะหรือจะเป็นที่จัดเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้เลยค่ะและห้องน้ำภายในบริเวณชั้น1นะคะก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะและก็มีขนาดกว้างด้วยค่ะ ค่ะและถัดมานะคะในบริเวณส่วนหลังบ้านนะคะส่วนหลังบ้านก็จะเป็นบริเวณของห้องครัวค่ะซึ่งมีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าภายในห้องครัวนี้เนี่ยไม่ได้ต่อเติมไว้เป็นแบบทึบนะคะทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทสะดวกค่ะไม่ว่าเราจะทำอาหารอะไรก็สามารถระบายอากาศได้สะดวกค่ะและภายในห้องครัวก็จะมีซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแทงน้ำให้ด้วยค่ะ และเข้ามาจากทางหน้าบ้านนะคะบันไดก็จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวบ้านค่ะซึ่งด้านบนก็จะมี3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะเดี๋ยวบิงจะพาขึ้นไปดูที่ชั้น2กันเลยค่ะ ขึ้นมาชั้น2นะคะห้องนอนแรกที่ปิ๊งพามาก็คือห้องนอนใหญ่หรือห้องนอน Master Bedroom นั่นเองค่ะซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะซึ่งภายในห้องนอนใหญ่แห่งนี้ค่ะสามารถวางเตียงขนาด6ฟุตได้เลยค่ะและสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยและใครที่ชอบเป็น walk-in closet หรือทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็สามารถทำได้ค่ะและภายในห้องนอนใหญ่นะคะก็มีหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่ถึง2จุดสามารถเปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทสะดวกได้เลยค่ะ และถัดมาก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะซึ่งห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องอยู่ทางด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะห้องนอนเล็กมีขนาดเท่ากันเลยสามารถวางเตียงขนาด5ฟุตได้เลยค่ะและภายในห้องก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์ที่สามารถเปิดรับลมได้เลยค่ะ และภายในบริเวณพื้นที่ส่วนกลางของชั้น2นะคะก็จะมีห้องน้ำให้1ห้องค่ะโดยห้องน้ำมีขนาดกว้างมากค่ะและก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันสามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาบางไผ่บางใหญ่ เริ่มต้นจากสามแยกบางใหญ่ ตรงไปยังถนนกาญจนาภิเษกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจันทองเอี่ยม จากนั้นขับตรงไปอีกประมาณ 5.6 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 50/11 ของเรานะคะ ซึ่งอยู่ในบ้านพฤกษา 112 นั่นเองค่ะ ซึ่งทำเลสามารถเดินทางไปห้างสรรพสินค้าได้สะดวกสบายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีนะคะ หรือจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตหรือจะเป็นตลาดบางใหญ่ค่ะ และการเดินทางด้วย BTS สายสีม่วงก็สามารถเดินทางได้สะดวกเลยค่ะ และใครนะคะที่สนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ การยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ และใครที่กำลังตามหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามเราได้ใน 2 ช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ